เจอกันอีกแล้วครับกับแถว2ส่องเกมประจำวันอาทิตย์ที่ 27 เมษายนครับ วันนี้ต้องบอกว่าฟุตบอล โอ้โหลีกใหญ่ทั่วยุโรปเลยครับ วันนี้จัดให้ทุกคน 7 คู่เน้นๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนลุ้นแชมป์โซนแชมเปี้ยนลีกครับหรือโซนเพย์ออฟโซนตกชั้นโอ้โหต้องบอกว่าฟุตบอลตอนนี้กำลังเข้มข้นครับโค้งสุดท้ายของลีกต่างๆครับจะได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วครับว่าวันนี้จะมีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ สำหรับคู่ลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์ครับส่วนคู่อื่นก็ต้องบอกว่าน่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นเกาโชซีรีอาอิตาลีครับคู่นาโปลีครับตอนนี้กำลังลุ้นแชมป์สุดมันกับอินเตอร์มิลานครับฝั่งลีกเอิงฝรั่งเศสไอโซน แชมเปี้ยนลีกก็น่าดูน่าชมครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้หลากหลายอารมณ์หลากหลายรสชาติพอสมควรครับก่อนอื่นเลยเราสรุปผลงานของเมื่อวานกันครับ คู่แรกครับลูตันทาวเจอกับโคเวนที่คู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอลูตันทาวสุดท้ายแล้วครับลูตันทาวมายิงนาทีบาปครับนาทีสุดท้ายครับชนะไป 1-0 ครับโอ้โหกินเต็มครับสะใจจริงๆครับนาทีบาปทำงานครับคู่ที่2ครับเชลซีเจอกับเอเวอร์ตันคู่นี้ให้ต่อเชลซีเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกสุดท้ายเชลซีเฉือนชนะไป 1-0 ครับเม็ด2ไม่ยอมมาครับเจ้าไปครับสำหรับคู่นี้ คู่ที่3ครับแบ็กเบิร์นโรเวอร์เจอกับวัตฟอร์ดคู่นี้ให้ต่อแบ็กเบิร์นโรเวอร์ที่ราคาครึ่งลูกครับโอ้โหเกือบใจหายใจคว่ำครับคู่นี้ครับวัตฟอร์ดนำไปก่อนครับ1-0ครึ่งแรกครับครึ่งหลังครับแบ็กเบิร์นครับมาลัวยิง2เม็ดครับทำให้กลับมาชนะ 2-1 คู่นี้กินไปครึ่งหนึ่งครับคู่ที่4ครับนิวคาสเซิลเจอกับอิปสวิชทาวน์คู่นี้ตัว3ดาวครับบอกเลยครับยังไงนิวคาสเซิลก็มาครับมาจริงๆครับ 3-0 ครับไม่ว่าจะราคาไหนก็กินเต็มทุกราคาครับก่อนเตะราคาไหลขึ้นเป็น2ลูก2ลูกควบก็มีครับ2ลูกครึ่งก็มีสุดท้ายพอดีคำครับ 3-0 ครับโชคดีด้วยครับนิวคาสเซิลมาได้ลูกจุดโทษช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วก็อิปสวิชทาวน์มาโดนใบแดงครับตามระเบียบครับ3ดาวกินเต็มครับคู่ที่5ครับวูฟแฮมตันเจอกับเลสเตอร์คู่นี้วูฟแฮมตันเหนือกว่าเห็นๆครับวูฟแฮมตันชนะไป 3-0 กินเต็มครับ คู่ที่6ครับสตาร์บุกเจอกับแซงเอเตียนคู่นี้ให้ต่อสตาร์บุกเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับครึ่งแรกยังเสมอกัน 1-1 ครึ่งหลังครับสตาร์บุกมาลัวยิง2เม็ดครับต้องบอกว่าพอดีคำอีกแล้วครับชนะไป 3-1 กินเต็มครับสำหรับเมื่อวาน3ดาวกินเต็ม1ดาวเจ้าไป1คู่ครับกินเต็ม2คู่ครับโอ้โหเมื่อวาน6คู่ครับถ้าไม่ติดเชลซีครับเจ้าไปต้องบอกว่ากินทุกคู่เลยครับแต่อย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีครับเจ้าไปแค่คู่เดียวคู่ที่เหลือกินหมดเลยครับหวังว่าวันนี้ครับจะเป็นเหมือนเมื่อวานอีก1วันครับวันนี้เราไปลุยกันใหม่ครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างอองเชพบกับลีลคู่นี้เป็นลีกเอิงฝรั่งเศสครับ2ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับอองเชเจ้าบ้านนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับนีส2-1 ตอนนี้อันดับ15ของตารางคะแนน30นัดที่ผ่านมา30คะแนนเท่านั้นเองครับฝั่งลีลทีมเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะโอแซไป3-1 อันดับ5ของตารางคะแนนครับ30นัดที่ผ่านมา53คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นลีลครับที่เปิดบ้านชนะอองเชไป 2-0 แฮนดิแคปวันนี้เปิดมาที่ลีลล์ทีมเยือนครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับอองเชตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่ปลอดภัยครับคะแนนของพวกเขาห่างจากโซนตกชั้นแค่3คะแนนเท่านั้นเองครับต้องบอกว่าบอลเหลืออีก4นัดพวกเขาจะรอดหรือไม่รอดครับต้องบอกว่า อยู่ที่ตัวพวกเขาเองแล้วครับเพราะฟอร์มช่วงหลังต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในฟุตบอลลีกครับโอ้โหหนักไปทางแพ้ซะเป็นส่วนใหญ่อาจจะมีชนะบ้างครับแต่เป็นการชนะมงต์เปลลิเย่ร์ทีมอันดับบ๊วยครับฝั่งลีลล์ก็ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างดีครับอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างครับแต่โดยรวมถือว่าดีครับ ตอนนี้มีลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะห่างจากอันดับ2อย่างมาร์กเซย์อยู่แค่2คะแนนเท่านั้นเองครับและห่างอันดับ4อันดับที่จะได้ไปเพย์ออฟ แชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าอย่างนิดอยู่แค่1คะแนนเท่านั้นเองถ้าวันนี้บุกมาเก็บ3คะแนนได้ต้องบอกว่าหนทางในการไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าค่อนข้างจะสดใสครับคู่นี้วัดกันฟอร์มต่อฟอร์มแล้วยังไงก็ต้องมองไปที่ลีลล์ทีมเยือนนะครับ พวกเขาค่อนข้างจะดูดีกว่าครับไอ้นัดที่ไปสะดุดแพ้ก็ต้องบอกว่าเป็นการแพ้ให้กับทีมใหญ่ๆเป็นการแพ้ให้กับทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันครับแต่ถ้าพวกเขาครับเจอกับทีมที่ต่ำกว่าหรือ อ่อนกว่าพวกเขานะครับพวกเขามักจะเก็บผลงานที่ดีได้อยู่เสมอครับวันนี้ผมก็มองว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นครับเพราะอองเชก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรในบ้านของตัวเองครับผลงานก็ไม่ได้ดีครับผลงานสวนทางกันขอเลือกทีมที่ผลงานกำลังดีแล้วกันครับอย่าง ลีลล์ทีมเยือนครับมองว่าพวกเขาครับอย่างน้อยๆวันนี้ครับบุกมาเก็บแต้มบุกมามีแต้มแน่นอนครับไอจะแพ้ไหมตัวผมมองครับลีลล์ทีมเยือนวันนี้ปิดประตูแพ้ได้เลยครับเพราะอองเชไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นครับในบ้านของตัวเองอย่างที่บอกครับคู่นี้เชื่อใจและมั่นใจไปที่ทีมเยือนครับหวังว่าวันนี้กองหน้าของพวกเขาจะทำงานได้ดีเหมือนช่วงที่ผ่านมาเหมือนนัดที่ผ่านมาครับถ้าเล่นได้ฟอร์มเหมือนนัดที่ผ่านมาวันนี้คงไม่มีปัญหาอะไรกับการบุกมาเก็บคะแนนเก็บ3คะแนนที่สนามแห่งนี้ที่บ้านของอองเชครับสำหรับคู่แรกไม่มีอะไรมากครับซื้อใจไปที่เกมรุกของลีลล์ครับมองว่าวันนี้พวกเขาถ้าใช้โอกาสไม่เปลืองยังไงก็สบายสบายครับกับราคาครึ่งควบลูกตัวผมมองครับไม่กินครึ่งก็กินเต็มครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อลีลล์ทีมเยือนที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่2ของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างบอร์นมัธพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ2ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับบอร์นมัธนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปเสมอกับคริสตัลพาเลซ 0-0 ทำให้ตอนนี้ครับอันดับ8ของตารางคะแนน33นัด49คะแนนฝั่งแมนยูทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดเล่นในบ้านแพ้ให้กับวูฟแฮมตันไป0-1อันดับ14ของตารางคะแนน33นัด38คะแนนครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นบอร์นมัธครับที่บุกมาถล่มแมนยูได้3-0ราคาวันนี้เปิดมาเป็นบอร์นมัธเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับบอร์นมัธต้องบอกว่าช่วงหลังพวกเขา ฟอร์มค่อนข้างจะ drop ลงไปพอสมควรครับช่วงกลางฤดูกาลครับยังอยู่ในโซนลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ดีๆครับแต่ช่วงหลังครับหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ครับก็ต้องบอกว่า เป็นเพราะขนาดทีมของพวกเขาครับขนาดทีมมันเล็กเกินไปครับเวลาเข้าสู่ช่วงสำคัญครับช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้ครับนักเตะมีอาการตื้อให้เห็นมีอาการเร่งไม่ขึ้นครับช่วงท้ายเกมและแผนการเล่นของพวกเขาเป็นทีมที่วิ่งเยอะครับเป็นทีมที่วิ่งไล่กวดคู่แข่งอยู่ตลอดทั้งเกมครับทำให้ช่วงหลังมีปัญหาในการเร่งไม่ขึ้นครับฝั่งแมนยูต้องบอกว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้พวกเขาปล่อยจอยไปแล้วเรียบร้อยครับไม่เอาอะไรเลยครับเหมือนนัดที่ผ่านมาก็แพ้คาบ้านให้กับวูฟครับ ต้องบอกว่า พวกเขาครับไปเน้นที่ยูฟ่า ยูโรปาลีกครับหรือฟุตบอลถ้วยเล็กของยูฟ่าครับถ้าได้แชมป์รายการนี้พวกเขาจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับคือยังไงก็ต้องไปเน้นตรงนั้นเพราะในลีกมันไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับจะว่าพวกเขาผิดไหมก็มันไม่ผิดครับคือ จะคั้นจะปล่อยตัวนักเตะตัวสำคัญตัวผู้เล่นหลักๆลงไปเล่นแล้วเกิดเจ็บขึ้นมามันไม่คุ้มจริงๆครับเพราะโปรแกรมของพวกเขาครับนัดที่จะถึงนี้กลางสัปดาห์ต้องไปเยือนแอตบิลเบาครับทีมเก่งทีมแกร่งจากสเปนนะครับมองแล้วคู่นี้ครับแมนยูปล่อยจอย ไม่เอาอะไรแล้วครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโอกาสจะตกเป็นของบอร์นมัธวันนี้ครับบอร์นมัธเป็นทีมหนึ่งที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีถึงแม้ฟอร์มช่วงหลังจะมีสะดุดบ้างแต่วันนี้กล้าพูดเลยครับแมนยูไม่เอาอะไรแล้วครับเหมือนนัดที่ผ่านมาก็คงแพ้ไปตามระเบียบครับคู่นี้ผมมองครับบอร์นมัธจะใช้ความได้เปรียบตรงนี้ครับเล่นงานแมนยูครับเล่นในบ้านของตัวเองก็ต้องทำให้มันเต็มที่แล้วครับบอร์นมัธต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับก็เหมือนการได้ลองแผนได้ลองผู้เล่นไปในตัวครับว่าวันนี้พวกเขาจะอยู่ในระดับไหนครับในฤดูกาลหน้าครับคู่นี้ผมมองแล้วแมนยูปล่อยจอยไม่เอาอะไรแล้วบอลเข้าทางเข้าข้างบอลหมัดเต็มๆคู่นี้ยังไงก็ต้องต่อบอลหมัดครับแฟนแมนยูก็เข้าใจได้ครับอย่าว่ากันนะครับคู่นี้ต่อไปที่บอลหมัดที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่ 3 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลพบกับท็อตแนมฮ็อทสเปอร์ครับคู่นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับลิเวอร์พูลนัดล่าสุดบุกไปเฉือนชนะเลสเตอร์ได้ 1-0 ทำให้ตอนนี้พวกเขา จ่าฝูงของตารางคะแนน 33 นัด 79 คะแนนครับฝั่งสเปอร์ทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็น1-2 ตอนนี้อันดับ 16 ของตารางคะแนน 33 นัด 37 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลครับที่เปิดบ้านถล่มสเปอร์ไป 4-0 ครับ ราคาคู่นี้เปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 3 ลูกครึ่งครับลิเวอร์พูลขอแค่อีกแต้มเดียวถ้าวันนี้พวกเขาไม่แพ้พวกเขาจะได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แน่นอนครับเพราะอาร์เซนอลที่ไล่ตามมาไม่ทันแล้วครับคะแนนค่อนข้างจะห่างกันเยอะพอสมควรครับผมมองลิเวอร์พูลวันนี้ไม่น่าจะเล่นเพื่อเสมอครับต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองที่แอนฟิลด์ยังไงก็ต้องเก็บชัยชนะเก็บ3คะแนนให้ได้เพราะพวกเขาไม่ได้มีลุ้นถ้วยอะไรแล้วครับนอกจากพรีเมียร์ลีก อย่างเดียวนะครับก็ต้องใส่เต็มที่ใส่เต็มร้อยเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลครับฉลองแชมป์ให้กับแฟนบอลนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากของลิเวอร์พูลฤดูกาลหนึ่งครับในลีกค่อนข้างจะแบเบอร์ค่อนข้างจะนอนมาครับแต่ในฟุตบอลถ้วยครับพวกเขาโอ้โหพลาดโอกาสไปเยอะพอสมควรนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เจอกับสเปอร์ที่ช่วงหลังเมื่อไหร่ลิเวอร์พูลครับเป็นของชอบของลิเวอร์พูลตลอดเลยครับเวลาเจอกันในบ้านลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลมักจะจัดมักจะถล่มสเปอร์อยู่ตลอดเวลาแล้วสเปอร์อย่างที่บอกครับพวกเขาเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายในยูโรปาลีกคล้ายๆกับแมนยูเลยครับไม่เอาอะไรแล้วครับในพรีเมียร์ลีกครับคือวันนี้จะเสี่ยงเอาตัวจริงครับตัวที่หายเจ็บครับตัวสำคัญลงมาเล่นไม่เอาแน่นอนเพราะมีโปรแกรมหนักรออยู่ครับในยูโรปาลีกคือเปิดบ้านต้อนรับโบโดกิมครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาเน้นและมองไปที่นัดนั้นมากกว่านัดนี้คงจะมาเล่นแบบ safe safe ครับไม่ บุ่มบามและก็ไม่เล่นลูกที่มันเสี่ยงกับการได้รับบาดเจ็บครับคือจะว่ากันมันก็ไม่ได้ครับเพราะทั้งแมนยูและสเปอร์ครับพวกเขาอยากได้แชมป์ ยูโรปาลีกครับเพื่อเป็นทางลัดครับในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับมันว่ากันไม่ได้จริงๆครับฤดูกาลนี้ครับมันรูปแบบมันออกมาแบบนี้อยู่แล้วครับวันนี้ผมก็คงมองครับสเปอร์คงไม่มีทางที่จะบุกมาเก็บแต้มที่บ้านของลิเวอร์พูลได้ครับลิเวอร์พูลที่ต้องการแค่1แต้มวันนี้ยังไงพวกเขาคงไม่เล่นเพื่อ1แต้มพวกเขาจะเดินหน้าฆ่าลูกเดียววันนี้ลูกแรกมาเมื่อไหร่ลูก2ลูก3มาแน่นอนวันนี้คงไม่รอดครับลิเวอร์พูลจะฉลองแชมป์ด้วยฟอร์มการเล่นที่เร้าใจครับ จะเปิดเกมลูกใส่ตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายวันนี้สเปอร์มากับการเล่นที่ ค่อนข้างจะไม่เอาอะไรแล้วผมมองครับยังไงก็เสร็จลิเวอร์พูลครับอาจจะแพงไปแต่ตัวผมบอกเลยครับนัดนี้ครับจะเป็นนัดความทรงจำของแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกครับวันนี้ครับคู่นี้ผมมองครับลิเวอร์พูลจะเฉิดฉายครับต่อเท่าไหร่ก็ต้องต่อลิเวอร์พูลครับผมมองวันนี้ลิเวอร์พูลยังไงก็ถล่มสเปอร์ที่ไม่เอาอะไรแล้วในฟุตบอลลีกครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อลิเวอร์พูลที่ราคาลูกครึ่งครับ คู่ที่ 4 ของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างมงต์เปลลิเย่พบกับแร็งครับคู่นี้ลีกเอิงของฝรั่งเศสเตะกันเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับมงต์เปลลิเย่นัดล่าสุดไปแพ้ให้กับโอลิมปิกมาร์กเซย์5-1 ตอนนี้อันดับบ๊วยครับอันดับ 18 ของตารางคะแนน 30 นัดมีแค่ 15 คะแนนเท่านั้นเองครับฝั่งแร็งทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะตูลูสไป 1-0 ตอนนี้อันดับ 13 ของตารางคะแนนครับ 30 นัดที่ผ่านมามี 32 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นแรงครับที่เปิดบ้านชนะมงต์เปลลิเย่ไป 4-2 คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นแรงทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งครับมงต์เปลลิเย่ฤดูกาลนี้คงไม่รอดครับยังไงก็ตกชั้นครับคะแนนห่างจากโซนตกชั้นต้องบอกว่าถึง 15 คะแนนเป็นไปไม่ได้แล้วครับตกชั้น 100% ครับ คงต้องกลับไปเริ่มใหม่ในลีกเดอครับแล้วค่อยว่ากันครับฤดูกาลหน้าถ้าฟอร์มดีก็กลับมาถ้าฟอร์มไม่ดีก็จมอยู่ตรงนั้นแหละครับฟอร์มช่วงหลังต้องบอกว่าไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวเลยครับมงต์เปลเยพวกเขาไม่ชนะใครครับในฟุตบอลลีกมาแล้วตอนนี้ 11 นัดติดต่อกันครับและเป็นการแพ้ทั้งหมดเลยครับ11 นัดรวดเลยครับต้องย้อนไปนู่นเลยครับ ปลายเดือนมกรานู่นครับที่บุกไปชนะตูลูสได้แต่หลังจากนั้น 11 นัดรวดพวกเขาแพ้หมดเลยครับเจอกับใครก็โดนยิงยับครับฝั่งแรงทีมเยือนต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังถือว่าดีครับ5 นัดล่าสุดในฟุตบอลลีกของพวกเขาสะดุดแพ้แค่นัดเดียวครับที่เหลือต้องบอกว่าชนะกับเสมอมาครับแล้วตอนนี้แรงครับคะแนนห่างจากโซนตกชั้นไม่มากไม่มายครับต้องบอกว่าห่างอยู่แค่5 คะแนนเท่านั้นเองครับอยากการันตีครับการไม่ตกชั้นวันนี้พวกเขาต้อง3 คะแนนครับเพื่อให้แน่ใจครับว่ามันอยู่รอดปลอดภัยแล้วมองแล้ววันนี้คู่แข่งของพวกเขาคือมงโปเลเยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้ครับผมมองไปที่ฝั่งทีมเยือนอย่างแรงครับพวกเขาไม่แพ้ครับแต่ขึ้นอยู่ที่เกมรุกของพวกเขาว่าวันนี้จะยิงได้กี่ลูกเท่านั้นเองครับถ้าฟอร์มเหมือนนัดที่ผ่านมาเหมือนช่วงที่ผ่านมาผมมั่นใจครับแรงวันนี้มี3 คะแนนให้เห็นแน่นอนครับ คงไม่มีอะไรพลิกล็อกครับคู่นี้เพราะมงต์เปลลิเย่นักเตะแต่ละคนมันไม่มีใจแล้วครับ คือนักเตะบางคนครับมองไปที่สโมสรอื่นแล้วครับมองที่อยากจะย้ายสโมสรแล้วครับคือลงไปเล่นก็เท่านั้นครับไม่รู้จะเล่นเพื่ออะไรครับเล่นไปก็ตกชั้นครับเล่นไปก็ไม่มีลุ้นครับเป็นทุกคนทุกคนจะมีใจลงไปเล่นหรือเปล่าครับมันต่างจากแรงครับที่อยากต้องการการันตีครับมั่นใจ 100% ว่าตัวเองไม่ตกชั้นครับมันต่างกันเยอะครับแค่เรื่องจิตใจนักเตะลงไปเล่นมันก็ต่างกันแล้วคู่นี้ผมมองไปที่ฝั่งทีมเยือนครับ ว่าอย่างน้อยๆพวกเขาครับบุกมาเก็บแต้ม1คะแนนได้แน่นอนครับแต่ด้วยราคาครึ่งลูกจำเป็นให้พวกเขาครับต้องมี1ลูกครับต้องมี3คะแนนเท่านั้นถึงจะได้กินเต็มครับและตัวผมมั่นใจว่าเกมรุกของแรงช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ดีครับช่วงหลังยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำมองแล้ววันนี้เกมรับของมงต์เปลลิเย่ที่แย่อยู่แล้วครับเป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในลีกตอนนี้ครับไม่น่าจะต้านทานเกมรุกของแรงครับที่กำลังร้อนแรงได้ครับคู่นี้ผมมองไปที่ทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกยังไงก็มาวินครับสำหรับแรงวันนี้คู่นี้ยืนพื้นต่อแรงครึ่งลูกครับ คู่ที่5ของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างยูเวนตุสพบกับมอนซ่าคู่นี้เกาโชซีรีอาอิตาลีครับ5 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับยูเวนตุสนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปแพ้ให้กับปาม่า1-0ครับเสียหายพอสมควรครับนัดล่าสุดของยูเวนตุส ตอนนี้อันดับ5ของตารางคะแนน33นัด59คะแนนฝั่งมอนซ่าทีมเยือนครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับนาโปลี0-1ตอนนี้อันดับบ๊วยครับอันดับ20ของตารางคะแนน33นัด15คะแนนเท่านั้นเองคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุด เป็นยูเวนตุสที่บุกไปเฉือนชนะมอนซ่าได้ 2-1 วันนี้เตะที่บ้านของยูเวนตุสเป็นยูเวนตุสครับที่ต่อด้วยราคาลูกครึ่งควบ2ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกถ้วนๆ3ลูกพอดีเป๊ะครับ ยูเวนตุสครับฤดูกาลนี้พวกเขาไม่มีอะไรแล้วครับนอกจากพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืออันดับ 4 ครับอันดับสุดท้ายที่จะได้ไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับและตอนนี้พวกเขาตามโบโลญญาอันดับ 4 อยู่แค่ 1 คะแนนเท่านั้นเอง อย่างที่ตัวผมบอกครับยูเวนตุสนัดล่าสุดพวกเขาครับโอ้โหพลาดท่าไปแพ้ให้กับปาม่าทีมที่อยู่ในโซนท้ายตารางครับก็ต้องบอกว่าน่าเสียหายพอสมควรครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองไม่มีอื่นใดนอกจากคำว่า3 คะแนนเท่านั้นเพราะพวกเขาค่อนข้างจะเหนือกว่าครับถ้ามองกันตามฟอร์มแล้วพวกเขาค่อนข้างจะดูดีกว่าครับฝั่ง มอนซ่าทีมเยือนนะครับพวกเขาครับไม่ชนะคู่แข่งมาแล้วตอนนี้ครับ13 นัดติดต่อกันครับ แพ้ไปถึง 11 นัดเสมอแค่ 2 นัดครับนี่คือผลงานครับ13 นัดล่าสุดในลีกของพวกเขาครับถ้าวันนี้เกิดยูเว่ครับพลิกล็อกไม่เก็บ3คะแนนขึ้นมาแล้วก็น่าดูจริงๆครับเพราะเป้าหมายของพวกเขาคือการกลับไปเล่นกลับไปเตะแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าให้ได้ครับคือเป้าหมายหลักของสโมสรครับถ้าวันนี้เกิดทำไม่ได้ต้องบอกว่าอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครับในตัวผู้เล่นหรือตัวกุนซือครับฤดูกาลหน้าของยูเวนตุสครับแต่วันนี้ผมมองครับมั่นใจไปที่ยูเวนตุสวันนี้เก็บ3คะแนนได้แน่นอนครับโอ้โหโปรแกรมออกมาเป็นใจขนาดนี้ครับเจออันดับบ๊วยที่ตกชั้นไปแล้วถ้าพวกเขาเก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องสมควรครับไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับ เกมวันนี้ต้องบอกเลยครับบังคับยูเวนตุสชนะสถานเดียวครับพวกเขาจะเดินหน้าตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายครับเพื่อมั่นใจครับเพื่อเก็บ3คะแนนให้ได้วันนี้ครับแล้วเกมรุกของพวกเขาถ้าเล่นในบ้านต้องบอกว่ามั่นใจและเชื่อใจได้ครับถ้าพวกเขาใช้โอกาสไม่เปลืองครับถ้าคิดจะเล่นเกมรุกเมื่อไหร่ผมมองยูเวนตุสทำได้ตลอดนะครับวันนี้ราคาอาจจะเปิดมาแพงแต่ตัวผมบอกเลยครับมันสมเหตุสมผลพอสมควรครับเล่นในบ้าน1ลูก3คะแนนของยูเวนตุสวันนี้มีให้เห็นแน่นอนครับจะต่อ2ลูกวันนี้ผมก็จะต่อยูเวนตุสครับมาขนาดนี้แล้วครับยูเวนตุสโอกาสมาให้ขนาดนี้ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงครับวันนี้ยูเวนตุสค่อนข้างจะเหนือกว่าเห็นครับเหนือกว่าชัดเจนครับไม่มีอะไรมากกับราคาลูกครึ่งควบ2ครับราคานี้ลุ้นเม็ด2กันยาวๆครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อยูเวนตุสที่ราคาลูกครึ่งควบ2แพงแค่ไหนก็ต้องต่อครับ คู่ที่ 6 ของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างนาโปลีพบกับโตริโน่คู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งครับในเกาโชซิลิอาอิตาลีครับเตะกันเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเราครับนาโปลีนัดล่าสุดบุกไปชนะมอนซ่า 1-0 ตอนนี้อันดับ 2 ของตารางคะแนน 33 นัด 71 คะแนนครับฝั่งโตริโน่ทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะอูดิเนเซ่ไป 2-0 ตอนนี้อันดับ 10 ของตารางคะแนน 33 นัด 43 คะแนนครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นนาโปลีที่บุกไปเฉือนชนะโตริโน่ได้ 1-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นนาโปลีเจ้าบ้านต่อที่ราคา 1 ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับ สำหรับนาโปลีตอนนี้ต้องบอกว่าพวกเขาครับกลับมีลุ้นแชมป์ลีกเฉยเลยครับเพราะคะแนนเท่ากับอินเตอร์มิลานครับอันดับ 1 อันดับ 2 ถ้าคะแนนเท่ากันจนจบนัดสุดท้ายพวกเขาต้องเพย์ออฟหาแชมป์กันครับ อิตาลีครับจะเป็นลีกที่แปลกครับเวลาที่ 1 ที่ 2 คะแนนเท่ากันจะไม่นับลูกได้เสียจะไม่นับ head to head ครับจะนับแค่คะแนนถ้าคะแนนเท่ากัน ต้องไปเพย์ออฟอีก 1 นัดครับนี่คือกฎของเกาโชซีอาค่อนข้างจะแปลกตัวผมก็เพิ่งจะมารู้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองครับเพิ่งจะเห็นครับกฎข้อนี้ครับนาโปลีเล่นในบ้านวันนี้ไม่มีอื่นใดครับถ้าอยากจะลุ้นแชมป์ต้อง3คะแนนครับ เจอกับโตริโน่ที่ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างจะดีครับอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างแต่โดยรวมถือว่าดีครับโตริโน่พวกเขาไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับฤดูกาลนี้ครับพื้นที่ในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกหรือฟุตบอลยุโรปในรายการอื่นคะแนนก็ไม่น่าจะทันครับจะหนีตกชั้นไหมก็ไม่จำเป็นต้องไปหนีแล้วครับคือลงเล่นให้มันครบๆให้มันจบๆไปครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป้าหมายของนาโปลีค่อนข้างจะใหญ่กว่าโตริโน่ครับพวกเขาลงเล่นด้วยความมุ่งมั่นครับลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้วันนี้เล่นในบ้านไม่มีอื่นใดครับบอลอีกคู่หนึ่งคู่นี้ครับบังคับชนะครับบังคับเพื่อลุ้นแชมป์ครับนาโปลีถ้าวันนี้พวกเขาเกิดพลาดท่าเสมอ หรือแพ้แล้วอินเตอร์มิลานชนะขึ้นมาแล้วก็งานหนักงานหยาบครับสู้กันมาเกือบจะทั้งฤดูกาลแล้วจะมาแพ้จะมาแผ่วนัดนี้ไม่ได้ครับนาโปลีวันนี้ผมมองครับความมุ่งมั่นความตั้งใจของพวกเขาตรงนี้ครับจะทำให้ทีมและผลงานของพวกเขาเก็บ3คะแนนได้ตามเป้าครับผมมองไปที่กุนซือของพวกเขาอันโตนิโอคอนเต้ เขาครับตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยู่บ่อยครั้งแล้วพวกเขาก็พา ลูกทีมของเขาครับคอนเต้ครับผ่านมาได้เกือบจะทุกครั้งผมมองไปที่ตัวโค้ชของนาโปลีว่าเก๋าพอครับที่จะสั่งให้นักเตะของตัวเองวันนี้ต้องเล่นยังไงต้องทำยังไงครับแล้วมั่นใจว่านาโปลีทำได้ด้วยครับกับราคา1ลูกไม่ต้องไปสนใจครับขอให้ชนะไว้ก่อนครับถ้าชนะอย่างน้อยๆมันไม่เสียแล้วครับคู่นี้ครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อนาโปลีที่ราคา1ลูกมั่นใจสุดๆนาโปลีมี3คะแนนครับ เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่ 7 ของวันนี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างโอลิมปิกมาร์กเซยพบกับเบสครับคู่นี้ลีกเอิงฝรั่งเศส ตี 1:45 ตามเวลาบ้านเราครับ มาร์กเซยนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มมงต์เปลลิเย่ร์ไป5-1ตอนนี้ครับอันดับ2ครับรองจ่าฝูงครับ30นัดที่ผ่านมา55คะแนนฝั่งเบสทีมเยือนครับ นัดล่าสุดของพวกเขาครับเปิดบ้านแพ้ให้กับลองไป1-3ตอนนี้อันดับ9ของตารางคะแนน30นัดที่ผ่านมา44คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นมาร์กเซยครับที่ถล่มเบสไปได้5-1ราคาวันนี้เปิดมาเป็นมาร์กเซยเจ้าบ้านต่อที่ราคา1ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกครับมาร์กเซยตอนนี้ครับไม่มีลุ้นอะไรแล้วคือต้องได้รองแชมป์ครับของลีกเอิงฤดูกาลนี้ให้ได้เพื่อการันตีการไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าให้ได้ครับแล้วคะแนนตอนนี้ ไม่ได้ทิ้งห่างจากโซนที่แย่งกันตอนนี้เยอะครับตามอันดับขออภัยครับนำอันดับ3อย่างโมนาโก1แต้มครับอันดับ4อย่างลีลอยู่แค่2แต้มครับอันดับ5อย่างนิสอยู่แค่4แต้มครับมันยังไม่ปลอดภัยบอลเหลืออีก4นัดครับวันนี้พวกเขาต้องการ3คะแนนครับเพื่อครับเส้นทางในการไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าของพวกเขาจะได้สดใสครับไม่ต้องไปเร่งไปรีบอะไรนัดท้ายๆครับถ้าช่วงนี้ครับอีกนัด2นัดเก็บได้6คะแนนเต็มผมมองพวกเขาน่าจะได้ไปสบายๆชิวๆครับไม่ต้องไปเร่งอะไรนัดรองสุดท้ายแล้วก็นัดสุดท้ายครับวันนี้เจอกับเบสที่ฟอร์มก็ต้องบอกว่าลุ่มๆดอนๆครับช่วงหลังอาจจะดูดีดูกระเตื้องขึ้นมาหน่อยแต่นัดที่ผ่านมาแพ้อีกแล้วครับแพ้ในบ้านของตัวเองครับคู่นี้ผมมองครับไปที่เป้าหมายของทั้งสองทีมมันค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรนะเป้าหมายของเจ้าบ้านมันยิ่งใหญ่เหลือเกินครับคือการไปแชมเปี้ยนลีกหมายถึงเม็ดเงินที่เข้าสู่สโมสรครับคู่นี้จะเป็นอีกคู่หนึ่งครับเหมือนบังคับให้มาร์กเซยต้องชนะครับเพราะฝั่งเบสทีมเยือนก็ลงเล่นให้มันครบเท่านั้นเองไม่มี อะไรให้ได้ลุ้นแล้วครับมันต่างกันเยอะครับคู่นี้ครับมาร์กเซยครับเล่นในบ้านต้องบอกว่าเชื่อใจเชื่อถือได้ครับช่วงหลังในบ้านค่อนข้างจะโหดนะครับโอ้โหเจอกับใครครับต้องบอกว่าไล่ยิงไล่ยำคู่แข่งตลอดไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใครครับเบสก็ไม่ได้เหนืออะไรขนาดนั้นครับเบสฤดูกาลนี้ครับค่อนข้างจะต่างกับเบสฤดูกาลที่ผ่านมาครับเกมรับของเบสช่วงหลังค่อนข้างจะเสียประตูง่ายวันนี้ผมมองแล้วครับ เกมรุกของมาร์กเซยครับจะเล่นงานเบสครับจะเป็น3คะแนนของเจ้าบ้านมาร์กเซยที่จะกุยทางและนำทางของพวกเขาไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับคู่นี้มั่นใจไปที่มาร์กเซยครับเกมรุกที่ดุเดือดที่ ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพในบ้านของตัวเองจะทำให้พวกเขาเก็บ3คะแนนได้สบายๆในท้ายที่สุดคู่นี้ยืนพื้นครับต่อมาร์กเซยเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกถ้วนๆ1ลูกพอดีเป๊ะครับ จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับฟุตบอลของผมวันนี้7คู่ก็ต้องบอกว่า คู่ใหญ่ๆอย่างลิเวอร์พูลนะครับเราจะได้เห็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนัดนี้หรือเปล่าครับส่วนคู่อื่นครับโอ้โหอย่างนาโปลีก็ยังได้ลุ้นแชมป์ยูเวนตุสครับคู่ใหญ่ๆนะครับลุ้น พื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าลีกเอิงก็เข้มข้นครับในโซนแชมเปี้ยนลีกครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยครับว่าวันนี้7คู่มีอะไรกันบ้างครับคู่แรกครับอองเชเจอกับลีลคู่นี้ให้ต่อลีลทีมเยือนครึ่งควบลูกครับ คู่ที่2บอร์นมัธเจอกับแมนยูคู่นี้ให้ต่อบอร์นมัธเจ้าบ้านครึ่งควบลูกครับคู่ที่3ครับลิเวอร์พูลเจอกับสเปอร์คู่นี้ให้ต่อลิเวอร์พูลที่ราคาลูกครึ่งครับคู่ที่4มงต์เปลลิเย่ร์เจอกับแร็งคู่นี้ให้ต่อแร็งทีมเยือนครึ่งลูกครับคู่ที่5ยูเวนตุสเจอกับมอนซ่าคู่นี้ให้ต่อยูเวนตุสที่ราคาลูกครึ่งควบ2ครับคู่ที่6นาโปลีเจอกับโตริโน่คู่นี้ให้ต่อนาโปลีที่ราคา1ลูกคู่ที่7มาร์กเซยเจอกับเบสคู่นี้ให้ต่อมาร์กเซยที่ราคา1ลูกครับ ส่วนวันนี้แน่นอนมีให้เห็นแน่นอนครับ 1 ดาวกับ 3 ดาว 1 ดาววันนี้ครับ 3 คู่ครับขออภัยครับจัดให้ 4 คู่เลยครับชอบจริงๆครับ 1 ดาววันนี้ครับตัวแรกครับให้ต่อลีลล์ครับที่เจอกับอองเช่ครับต่อลีลล์ทีมเยือนไปเลยครับครึ่งควบลูกมั่นใจว่าลีลล์เก็บ 3 คะแนนได้วันนี้ครับตัวที่ 2 วันนี้ครับ1ดาวต่อลิเวอร์พูลไปเลยครับที่เจอกับสเปอร์ครับมั่นใจลิเวอร์พูลวันนี้จะฉลองแชมป์ในบ้านของตัวเองที่แอนฟิลด์สวยสดงดงามครับไล่ถล่มสเปอร์แน่นอนครับคู่ที่ 4 ครับมงต์เปลลิเย่ร์เจอกับแร็งส์ครับคู่นี้ให้ต่อแร็งส์ทีมเยือนที่ราคาครึ่งลูกมงต์เปลลิเย่ร์ใจไม่มีแล้วครับแร็งส์อยากทำให้ตัวเองมั่นใจว่าไม่ตกชั้นวันนี้พวกเขาจะเก็บ 3 คะแนนได้ครับส่วนคู่ที่ 4 ครับตัวที่ 4 ครับ 1 ดาวนาโปลีเจอกับโตริโน่ครับคู่นี้ให้ต่อนาโปลีที่กำลังลุ้นแชมป์ที่ราคา 1 ลูกครับในบ้านของนาโปลีค่อนข้างจะแข็งแกร่งครับมองว่า 3 คะแนนไม่น่าจะหลุดมือไปไหนครับส่วน 3 ดาววันนี้ผมมองไปที่ยูเวนตุสครับ ม้าลายยูเวนตุสวันนี้ในบ้านครับต้องเค้นฟอร์มครับ ต้องเอาฟอร์มที่ดีที่สุดของพวกเขาออกมาให้ได้นัดนี้ครับแล้วเจอกับมอนซ่าอันดับบ๊วยที่ตกชั้นไปแล้ว ถ้าวันนี้พวกเขาไม่ไล่ยำใหญ่ก็ไม่สมควรที่จะไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับแต่มั่นใจครับว่าวันนี้ยูเวนตุสมีกำไรให้เห็นแน่นอนยกให้เป็นตัว 3 ดาวครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร 100%ครับกับคำว่าฟุตบอลครับแต่อย่าลืมครับตัว 3 ดาววันนี้ของผมจัดไปที่ยูเว่ครับยูเวนตุสครับม้าลายยูเวนตุสหนักๆแน่นๆได้ครับถึงจะแพงแต่ตัวผมมั่นใจยูเวนตุสมีกำไรให้เห็นแน่นอนครับก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกด Like กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสวัสดีครับ